Random เขากับมือที่สามที่อยู่ด้วยกันตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ก็สามใบนี้นะจะบอกว่าตัวของเขาอะ เหมือนนิ่งนะ แต่ว่าก็ทำงานหนักหน่วง นะคะ แล้วก็ ในการทำงานของเขาอะไม่ใช่ว่าจะได้เงินนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม สิ่งที่เขาอยู่กับมือที่สามอะนะ ขึ้นไพ่ท้าววิรูปักษ์ท้าววิรูปักษ์ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงเรื่องการเงินฝืดเคือง การเงินติดขัดนะคะ คนสองคนสิ่งสองสิ่งที่นั่งอยู่ด้วยกันแต่เห็นไหมว่า ตัวน่ะอยู่ด้วยกันจริง แต่ว่าหน้าน่ะหันกันคนละทิศคนละทาง แล้วก็ สีหน้ามีแต่ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะ อยู่ด้วยกันแต่ไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะเขากับมือที่สามในตอนนี้นะคะ รวมถึงการเงินการทองก็ฝืดเคืองนะทำงานทำหนักแค่ไหนก็ได้เม็ดเงินก็ไม่คุ้มกับสิ่งที่เขาลงแรงไป นี่คือชะตากรรมที่เขาสองคนได้รับนะคะทำอะไรก็คือเหมือนตกอยู่ในเคราะห์กรรมนะเคราะห์ใหญ่ด้วยตกพระราหูใหญ่นะคะ อีกในหนึ่งก็คือในความเชื่อนะ บางคนบอกว่าถ้าได้ไพ่พระราหูใหญ่ บางคนก็คือการโดนของนะคะ ในนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นชะตาชีวิตของคนที่หักหลังเราไป แล้วก็ ไปอยู่กับมือที่สามนะคะ ตาม random ที่บอกว่าเขากับมือที่สามตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง เนี่ยค่ะชะตากรรม ชักหน้าไม่ถึงหลังทำงาน ไม่มีเงินไม่พอใช้ประมาณนี้นะ